รถทหารและกำลังพลของกองทัพมาดากัสการ์ออกมาประจำจุดต่างๆในกรุงอันตานานาริโวหลังการประกาศยึดอำนาจจากประธานาธิบดี ท่ามกลางเสียงเชียร์ของผู้ประท้วง
Rehefa nanome soso-kevitra ihany koa ny filoham-pirenena hafa aty amin'ny kontinanta afrikanina hoe andefa andia-tafika izay hampandry ny tany, dia niteneniko hoe tsy mifanaraka amin'ny foto-pisainana malagasy izany andefa andia-tafika izany ka nolaviko. Noho izany dia tsy maintsy naka toerana, nandeha amin'ny toerana izay sécurisé hiarovana ny aiko ny tenako ankehitriny.
ความเคลื่อนไหวของกองทัพเกิดขึ้นหลังจากอันดรี ราโจเอลินาประธานาธิบดีมาดากัสการ์กล่าวหาว่ามีความพยายามลอบสังหารและก่อรัฐประหารขึ้นจึงตัดสินใจหลบหนีออกนอกประเทศเพื่อปกป้องชีวิตของตนเอง สืบเนื่องจากการประท้วงที่ยืดเยื้อมาตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนซึ่งนำโดยกลุ่มคนรุ่นใหม่ รวมตัวกดดันรัฐบาลที่ละเลยกับปัญหาไฟดับและน้ำประปาไม่ไหลมาอย่างยาวนาน จนนำไปสู่การลุกฮือทั่วประเทศเกาะแห่งนี้ แต่สถานการณ์กลับบานปลายจากการปราบปรามอย่างรุนแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากพร้อมกับเป็นช่องว่างให้เกิดการปล้นสะดม จึงเรียกร้องให้ผู้นำมาดากัสการ์ลงจากตำแหน่ง แม้จะประกาศปลดคณะรัฐมนตรียกชุดแล้วก็ตาม ประธานาธิบดีที่ในอดีตเคยดึงดูดกระแสจากคนรุ่นใหม่ในฐานะผู้นำอายุน้อยกำลังถูกตีกลับเมื่อถูกวิจารณ์ว่าไม่สามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนได้ในการพลิกฟื้นจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่ยืดเยื้อการเข้าถึงงานของคนหนุ่มสาวและการทุจริตคอร์รัปชัน ซ้ำเติมด้วยปัญหาโครงสร้างพื้นฐานที่ขาดแคลน การประท้วงผ่านมาเกือบ3 สัปดาห์แต่ทางออกของอันดรี ราโจเอลินายังไม่ชัดเจนพอที่ผู้ประท้วงจะยอมรับ จนกระทั่งหน่วยทหารแคปแซตออกมาสนับสนุนกลุ่มผู้ประท้วงพร้อมกับข้อกล่าวหาเตรียมยึดอำนาจ ทำให้ประธานาธิบดีมาดากัสการ์ที่หลบหนีออกนอกประเทศผ่านเครื่องบินทหารฝรั่งเศส ชิงประกาศยุบสภาหวังสกัดการถอดถอน แต่ไม่สามารถต้านทานได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งพรรคร่วมรัฐบาลและฝ่ายค้านมีมติถอดถอนในข้อหาทำกิจกรรมที่ขัดต่อหน้าที่ประธานาธิบดี
Décision parce que
เกิดเป็นช่องว่างทางการเมืองให้กองทัพที่นำโดยพันเอกไมเคิล อันเดรีย นิรินาประกาศยึดอำนาจผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติ พร้อมกับยุบวุฒิสภา ศาลรัฐธรรมนูญ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ศาลยุติธรรม และสภาปกป้องสิทธิมนุษยชน ยกเว้นสภาผู้แทนราษฎร ผู้บัญชาการอ้างว่ากองทัพจะปกครองมาดากัสการ์เป็นเวลาไม่เกิน 2 ปี ร่วมกับรัฐบาลเฉพาะกาล ก่อนที่จะจัดการเลือกตั้งใหม่ มาดากัสการ์มีประชากรกว่า 30 ล้านคน มีอายุเฉลี่ยต่ำกว่า 20 ปี โดย 3 ใน 4 อยู่ในภาวะยากจน ช่วง 50 ปีแรกหลังได้รับเอกราชในปี 1960 มูลค่า GDP ต่อประชากรลดลงไปถึง 45% กลุ่มคนรุ่นใหม่จึงคาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศต่อไป โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและการศึกษา สะท้อนถึงความสนใจของคนรุ่นใหม่ เรื่องการเมืองภายในประเทศ แต่ก็ต้องจับตาว่ากองทัพจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้หรือไม่ ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน